ครับ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายกฤษณพงษ์ บัวประเสริฐ ขอนำเสนอผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบการประเมินระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับข้อมูลด้านการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกเคมี มหาวิทยาลัยนเรศวร ปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร รายวิชาที่สอนและจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยี ประกอบด้วย เคมีห้า ม หกทับหนึ่ง ถึง ม หกทับสอง จำนวน หก คาบ วิทยาการคำนวณ ม ห้าทับหนึ่ง ถึง ม ห้าทับสี่ จำนวน สี่ คาบ ห้องเรียนเตรียมสี่เหล่าทัพเก้า ม ห้าทับสี่ จำนวน สาม คาบ ห้องเรียนเตรียมนวัตกรรมการเกษตร หนึ่ง ม สี่ทับสาม จำนวน สาม คาบ กิจกรรมโฮมรูม ห้าทับสอง กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุมนักศึกษาวิชาทหาร ดูแลนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม รวมแล้ว สิบเก้า คาบ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐาน มีการจัดการเรียนการสอนครับ มีการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน สาม มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพครับ ในด้านนี้นะครับ เรามีภาระหน้าที่ในการสอนในรายวิชาเคมีอินทรีย์ครับ เรานำสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เข้ารับการประกวดนะครับ ได้รับรางวัลนะครับ ในการประกวดแข่งขันระดับภาคเหนือ ในงานระแหงวิชาการครับ เป็นเหรียญทองชมเชย ระดับคะแนน แปดสิบสี่จุดสามสาม คะแนน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ด้านการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มและพัฒนา รายวิชา หน่วยการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ เคมีห้า เตรียมสี่เหล่าทัพเก้า และนวัตกรรมการเกษตร มีการประเมินผลและใช้หลักสูตร เป็นแบบอย่างที่ดีโดยการเข้าร่วม อี พี แอล ซี กับทางครุสภา ผลงานที่ภาคภูมิใจครับ เป็นตัวแทนโรงเรียนนะครับ ในการนำเสนอ ผลงานในการเปิดวงรอบที่สอง กับทางมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เข้าร่วมงาน อี พี แอล ซี Symposium สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ ตลอดปีการศึกษาครับ ประกอบไปด้วยนะครับ เป็นครูกระบวนกรหรือ Facilitator นั่นเองครับ จัดอบรมให้กับครูคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิตติกจรครับ โดยใช้ชื่อว่าเสริมสร้างเครือข่ายครูแกนนำ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูคือกระบวนกร Facilitator ด้วยกระบวนการแบบ Team Teaching ครับ หนึ่งจุดสาม ครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครับ เราจะมีการทำการเรียนรู้นะครับ ตามแนวของ Active Learning นะครับ โดยการส่งเสริมให้นักเรียนมีการทำงานร่วมกันนะครับ มีการแชร์นะครับ Think Pair Share ส่งเสริมกระบวนการคิดและองค์ความรู้ด้วยตนเองครับ ริเริ่มคิดค้นและพัฒนานะครับ นวัตกรรมนะครับ โดยกระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อแก้ปัญหานะครับ ในการคิดวิเคราะห์นะครับ ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนนะครับ ในการจัดการเรียนรู้นะครับ เพื่อนำไปให้เด็กเนี่ยนะครับ ได้เติมเต็มศักยภาพของตนเองครับ มีการเรียนรู้และการทำงานร่วมกันครับ ครับ อีกหนึ่งรางวัลนะครับ ที่มีความภาคภูมิใจครับ คือได้รับการนำเสนอผลงานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ โครงการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสีของผักตบชวา Water Hyacinth ยับยั้งเชื้อการเจริญเติบโตของเชื้อราด้วยโซเดียมเบนโซเอต ร่วมด้วยการอบแห้งน้ำมันหอมระเหยใบสะระแหน่ สร้างวัสดุกันกระแทกผักตบชวาครับ โดยการผ่านเข้ารอบนะครับในการประเมินโครงร่างวิจัยนะครับ ระดับภาคเหนือมหาวิทยาลัยนเรศวรครับด้านที่หนึ่ง สร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ อีกหนึ่งผลลัพธ์ของนักเรียนครับ Functional Group Board Game ครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเกียรติบัตร พร้อมเงินรางวัล แปดร้อย บาท มหาลัยราชภัฏลำปาง ในงานสัปดาห์วิทย์ครับ ครับ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับเกมเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ทางเคมี รายวิชาเคมีอินทรีย์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ หนึ่งจุดหก ครับ ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ครับ เรามุ่งเน้นนะครับให้เด็กสามารถนะครับคิดวิเคราะห์และสะท้อนการจัดการเรียนรู้ของเรา และมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้นะครับในรายวิชาเคมีไปพร้อมๆกันครับ ในด้านการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เรามีบรรยากาศการเรียนรู้ที่หลากหลายครับ มีเกม มีบอร์ดเกม มีสื่อต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจและความใคร่ที่จะเรียนรู้ของเด็กนักเรียนนะครับ เราพยายามอัปเดตนะครับ มีลูกปิงปองสุ่มนะครับ ในการสุ่มเพื่อทดสอบนะครับ นักเรียนในรายวิชาเคมีด้วยครับ ได้รับเชิญให้เป็นคณะกรรมการโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ณ วิทยาลัยเทคนิคตากครับ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการสอนนะครับ เรามีการทำสวนผักแนวตั้งนะครับ เรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ และมีการดูแลนะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในเรื่องฝาขวดไม่ปวดใจด้วยนะครับ เราจะมีทีมงานของนักศึกษาวิชาทหารคอยดูแลอยู่ครับ และทีมงานของทาง เอ ไอ เอ ด้วยนะครับ เป็นทีมงานด้านสิ่งแวดล้อมครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง The Winner Secondary School เอ ไอ เอ Healthiest School เป็นปีที่สอง เข้าร่วมนะครับเป็นคณะกรรมการในการดูแลนะครับ โครงงานปฐมวัยนะครับ ระแหงวิชาการที่ผ่านมาและงานอื่นๆที่โรงเรียนได้รับมอบหมายครับ เราเข้าร่วมประชุมกับทางมทบสามหนึ่งศูนย์นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษาวิชาทหาร ดูแลนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะครับ และเข้าร่วมในรายการพิเศษต่างๆนะครับ ที่ทางมทบสามหนึ่งศูนย์ขอร้องมา เราได้รับรางวัลในรายการต่างๆมากมายตลอดสองปีที่ผ่านมากับทางมทบสามหนึ่งศูนย์ มีการจัดทำสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในภาพเป็นการจัดกิจกรรม อบรมให้กับนักเรียนแกนนำ คุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ครับ ในภาพครับเป็นกิจกรรมการเล่นบอร์ดเกมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ เป็นกิจกรรมเสริมในโครงการของ เอ ไอ เอ ครับ ด้านจิตใจครับ สองจุดสาม ครับ ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาครับ เชื่อมโยงไปยังการอบรมครับ เรามีการอบรม เพื่อเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายผู้ปกครองบริเวณรอบโรงเรียนนะครับ มีการสอบถามนะครับถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาครับ ได้เข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายขับเคลื่อนเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและจัดเก็บข้อมูลสู่เมืองคาร์บอนต่ำผ่านระบบออนไลน์ ระบบ ซา พื้นฐานในการขับเคลื่อนเมืองสู่คาร์บอนต่ำ เป็นทีมงานของเทศบาลเมืองตากในการให้ข้อมูลของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งครับ ในด้านที่สาม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เรามีทั้งการอบรมออนไลน์และออฟไลน์จำนวนมากเลยครับ ในด้านวิชาชีพหรือ อี พี แอล ซี เราเข้าร่วมเป็นตัวแทนของทางโรงเรียนนะครับ เป็น Model Teacher นะครับ หนึ่งในสิบห้าคนนะครับ ของทางโรงเรียนเพื่อเปิดชั้นเรียนให้กับทางมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรที่เป็นพี่เลี้ยงของเราครับ สามจุดสอง ครับ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาทางการศึกษาครับ มีชุมชน อี พี แอล ซี สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้เป็นแบบอย่างที่ดีเข้าร่วมนะครับ และเป็นผู้นำในการร่วมสัมมนาในการประเมินครูนะครับ และผลงานครูนะครับ ดี พี เอ ครับ สามจุดสาม ครับ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพในการพัฒนาการเรียนรู้นะครับ เข้าร่วมเป็นผู้ประเมินนะครับ กับทางเทศบาลไม้งามครับ ที่มีการร้องขอมาให้เป็นคณะกรรมการครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเกียรติบัตรนะครับ ในการเข้าร่วมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ในส่วนที่สอง ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง วิธีดำเนินการ สอง ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับเกม เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ทางเคมี รายวิชาเคมีอินทรีย์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากประเด็นท้าทายสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้รายวิชาเคมีห้าที่ผ่านมาพบว่านักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนไม่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกี่ยวกับกระบวนการทางเคมี ปฏิกิริยาทางเคมีที่เผชิญอยู่ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าว มีผลต่อการเรียนในรายวิชาเคมีห้า ครูผู้สอนจึงทำข้อตกลงในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับเกมเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ทางเคมี รายวิชาเคมีอินทรีย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สอง วิธีการดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง วิธีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง สองห้าห้าหนึ่ง ปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ ปรับปรุง สองห้าหกห้า ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ประเมินผลสัมฤทธิ์ ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน ประเมินผลสัมฤทธิ์หลังเรียน โดยการใช้การเรียนรู้ พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้วิชาเคมีอินทรีย์ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับเกมเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ทางเคมีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สาม ครับ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนที่เรียนในรายวิชาเคมีห้า ร้อยละเจ็ดสิบห้า จะมีผลการเรียน สามจุดศูนย์ ขึ้นไป นักเรียนที่เรียนในรายวิชาเคมีห้า ร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ระดับดีนะครับ ขึ้นไป นักเรียนที่เรียนในรายวิชาเคมีห้า ร้อยละเจ็ดสิบห้า มีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ในระดับดีขึ้นไปครับ เช่นเดียวกันครับ นักเรียนที่เรียนในรายวิชาเคมีห้าครับ จะต้องมีชิ้นงานนะครับ ที่สะท้อนความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยนะครับ อย่างน้อยหนึ่งชิ้นงานครับ เป็นตัว พี ครับ เชิงคุณภาพครับ มีแผนการจัดการเรียนรู้ครับ โดยใช้การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเกมครับ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ทางเคมี รายวิชาเคมีอินทรีย์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ มีระดับดีมากขึ้นไปครับ นักเรียนใฝ่เรียนรู้มุ่งทำงานนะครับ เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เรียนรู้นะครับ สรุปองค์รวมของตนเองได้นะครับ แล้วก็มีชิ้นงานนะครับ ที่สะท้อนองค์ความรู้นะครับ หนึ่งชิ้นงานอย่างน้อยนะครับ กับผมนายกฤษณพงษ์ บัวประเสริฐ ครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิจกจร ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านครับ สวัสดีครับ